สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับที่ติดตาม ช่องเอกสายหมุนสำหรับสมาชิกที่เข้ามาชมท่านใหม่นะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามหรือกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับก็สำหรับในวันนี้นะครับผมก็นั่งประกอบ X360 อยู่นะครับก็ ประกอบให้เพื่อนๆดูกันสดๆกันเลย ตอนนี้ก็คือผมก็ขึ้น ในส่วนของส่วนหัว ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับก็ยังเหลือในส่วนของมอเตอร์เดี๋ยวมอเตอร์เนี่ย กำลังจะเดินทางมาในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ลำนี้นะครับก็เสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่รีโมทยังมาไม่ถึงนะครับ เป็นกล่อง Beast X Plus นะครับ V5 นะครับตัวนี้ Beast X ยกพีทการ์ดนะครับ อันนี้เป็นของลูกค้าคุณออดนะครับ มอเตอร์ speed 60 แอมป์แพลทินัมนะครับพร้อมหมดแล้วนะครับกันหางการ์ด นะครับกันหางการ์ดยกพีทการ์ดนะครับ จัดชุดเทพๆให้แบบนี้เลยนะครับส่วน receive นี่ยังไม่ใช่นะครับเอามาเผื่อลองเซตดูแต่ว่าเดี๋ยวคิดไปคิดมาเดี๋ยวรอรีโมทของมันเลยดีกว่านะครับเป็นตัว T14SG มาถึงในวันอังคารนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับก็เลย ประกอบรอไว้แล้วนะครับเดี๋ยวรีโมทมาแป๊บเดียวก็เดี๋ยวบินได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนลำนี้ก็เป็นลำ ของลูกค้านะครับ ก็ส่งมาและให้ผมใส่ชุดไฟให้นะครับ ของลูกค้าคุณอะไรคุณเพชรนะครับ ชื่อในไลน์ชื่อเพชร นะครับก็สั่งชุดไฟทั้ง speed ยกพีทกันหางนะครับทั้งกล่องเนี่ยก็จะเป็น ในส่วนของกล่อง K-bar เหลืองนะครับกล่อง K-bar เหลือง ก็ มาดูผมประกอบไปเลยก็ได้เลยนะครับก็จะใช้เวลาอยู่ตรงนี้กับเพื่อนๆสักระยะหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ swash plate เรียบร้อยแล้วนะครับ swash plate ก็ใส่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็มาที่ชุด head นะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่ต้องการจะหาฮอเล่นสักลำนะครับ แล้วก็เอาไว้ฝึก 3D บินหนักๆบินเบาๆเดินทาง hop แล้วก็อะไหล่ราคาถูกๆนะครับ ก็แนะนำเป็น X360 เลยนะครับเพราะว่า X360 เนี่ยคือคำตอบที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เป็นฮอที่อะไหล่ราคาถูกนะครับแล้วก็ ทนรอบได้สูงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเป็นระบบสายพานนะครับ พอเป็นระบบสายพานเนี่ยมันก็จะเกิดการเงียบนะครับเวลาที่เราบิน นะครับเงียบก็ ทำให้ฮอเนี่ย มันไม่เกิดเสียงดังไม่เกิดเสียงของระบบเพลา ที่ดังนะครับ แล้วก็ถ้าเราตกครั้งหนึ่งก็การ maintenance เนี่ยก็ไม่เท่าไหร่ นะครับไม่เท่าไหร่ ก็ราคาถูกอย่าง main gear 2ตัวก็132 บาทเองนะครับไม่แพง นะครับไม่แพงเลย ผมยังบินอยู่นะของผมบิน ผมจะบินน่ะก็คือผมใช้เป็นกล่อง Beast X นะครับ Beast X Beast X ของผมเป็น V3 นะครับเป็นตัวรุ่นเก่าเป็นรุ่นแรกเลยหน้าเหลือง นะครับรุ่นแรกจะเป็นตัวหน้าเหลือง X360 เนี่ยจะเป็นฮอที่ ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับจะมีแค่อลูอยู่ไม่กี่จุดเองนะฮะ ตอนนี้ผมก็ประกอบชุด head แต่ว่าผมไม่มั่นใจในส่วนของ spindle นะครับว่ามันจะแน่นหนาดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะย้ำอีกทีหนึ่ง มันจะต้องมีเบอร์3 สองตัวนะครับก็ จับทั้งสองด้านแบบนี้นะครับแล้วก็หมุน เข้าไปนะครับย้ำๆให้มันแน่นๆ โอเค เราก็ย้ำเข้าไปแบบนี้นะครับตรงนี้มันจะลื่นนะครับหมุนง่ายนะครับมันจะลื่น แล้วก็ เราก็ใส่บอลลิงเข้าไปตัว arm grip base กับ grip base มันจะติดเป็นชิ้นเดียวกันตรงเนี้ยคือ ผมว่ามันโอเคมากๆเลยนะมันไม่ต้องมีน็อต มาขันเข้าไปยึดอีกทีนึงนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ วุ่นวายยุ่งยากนิดนึงนะครับ แต่อันนี้ก็คือง่ายนะครับถ้าเกิดว่าชุด head มันพังหรือหักตรงเนี้ยเราก็เปลี่ยนตัวใหม่นะครับตัวนึงก็ไม่กี่ร้อย แบบ บินเอาไปฝึก 3D ได้สบายๆนะครับตกมาก็ ลำเปล่าก็แค่ 3,000 กว่าบาท นะครับถ้าพังมากจนเกินไปเราก็ซื้อลำใหม่ก็ได้ แล้วเราก็เอาลำเก่าไว้เป็นอะไหล่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องขอประทานโทษนะครับเพื่อนๆสำหรับที่เข้ามาดูแล้วเนี่ยคือ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นหรือยังไงก็แล้วแต่ก็ ต้องขอประทานอภัยนะครับเพราะนี้ผมต้องเปิดไฟ ตรงนี้เพื่อให้มองเห็นชัดขึ้นนะครับ แต่ผมมาเห็นชัดแต่เพื่อนๆไม่รู้จะเห็นชัดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องย้ายกล้องไปอยู่อีกจุดหนึ่งเพื่อให้เพื่อนๆมองเห็นนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือ ก็จะมีแต่งาน X360 แล้วนะครับอันนี้ ของคุณออดนะครับเสร็จแล้วรอวิทยุมาเซตแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้มองเห็นแน่นอน ลำนี้ก็เป็นของคุณเพชรนะครับพีทหรือเพชรเนี่ยแหละอะไรสักอย่างนะฮะ แล้วก็มี ลูกค้า เพิ่งโอนเงินมัดจำมาวันนี้นะครับก็เป็นของคุณเปิ้ลนะครับเป็น X360 พร้อมกับ วิทยุ พร้อมกับ ตัวที่ชาร์จแล้วก็แบตอีก2ก้อนเลยนะครับ ก็ จัดไปนะฮะ <laughs> จัดไป ตอนนี้ผมก็จะใส่ตัว Fishing Arm แล้ว ใครที่กำลังฝึก 3D นะครับ หรือว่ากำลังฝึกบินอะไรอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะฮะ ให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการบินนะครับ จะบินแบบไหนก็ได้นะครับ จะบินเดินทางหรือว่าจะฮอป คือได้หมดนะครับ เล่นแล้วเกิดความสุขก็จบครับ สโลแกนของผมตอนนี้ก็คือเล่นแล้วเกิดความสุข แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะที่ผมตอนฝึกใหม่ๆ สโลแกนอันนี้ผมไม่ใช่นะฮะ ผมคิดว่าผมจะต้องไปต่อ ผมดู ฝรั่ง ดูดันแคน ดูอารันซัมโบบินนะครับ ก็ ผมอยากบินได้แบบนั้นนะฮะ ตอนนี้ก็ฝึกสิครับ ก็ต้องฝึกถามคนที่เขาบินเก่งๆว่าต้องทำยังไงถึงจะบินได้แบบนั้น ผมก็ได้ความรู้มาแล้วก็มาฝึก เพราะช่วงที่ฝึกเนี่ยตกบ่อยนะครับ ค่าเบสค่าอะไรก็ไปเยอะนะฮะ เมื่อก่อนก็เล่นทารอต นะครับ ไม่ได้เล่นฮอตัวนี้นะครับ เมื่อก่อนที่ผมฝึกเนี่ยผมเล่นฮอทารอต main gear เนี่ยเป็นกองเป็นภูเขาเลยนะฮะ แล้วก็เบสเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ รอบบ้านนะครับ เบส ดอกจอกทอคิ้วเนี่ยก็คือแบบ ตังที่ ได้มาเงินเดือนก็หมดนะฮะ แต่ก็ไม่ซีเรียสนะครับ เพราะว่า มันก็เป็นความสุขที่เราต้องเสียไปกับมัน แต่เราก็ได้ ในสิ่งที่เราต้องการเนี่ยกลับมาคืนมานะครับ ถึงสิ่งนั้นจะ ทำให้เราต้องเสียทรัพย์สินเงินทองก็แล้วแต่ คือ เราเลือกแล้วนะครับ ที่เราจะต้อง เล่นให้ถึงจุดที่เราต้องการนะครับ แต่พอผม ฝึกไปฝึกมาก็บินได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ถือว่าบินเก่งมากเลยนะครับ ก็พอบินได้ ผมก็เลยเริ่ม มีความคิดแบบใหม่นะครับ สำหรับผมก็คือ คนที่เขาบินเล่นเก่งๆเนี่ย หรือบินเก่งๆนะครับ 3D เก่งๆเนี่ย ก็คือ แต่ละคนจะ เก่งไม่เท่ากัน ผมก็เลยรู้สึกว่า ผมเหนื่อยแล้วนะครับ ที่ผมจะต้องวิ่งตาม กับคนที่เล่นเก่งๆ แล้วเราก็ต้องไปแข่งขันกับเขาอะไรเงี้ย ผมเคยลงงานแรกที่โคราชนะครับ ลงงานแรกที่โคราช แล้วก็ไปแข่งอยู่ครั้งเดียวก็ตกรอบแรกนะครับ อันนี้ผมพูดตรงๆ ผมไม่อายนะ ตอนนั้นก็คือผมเอาอะไร600ไปแข่งกับเขา นะครับ ฮอก็เกิดตกนะครับ แต่ดีที่ไม่ตก ก็ไม่เป็นไร แต่ตรงนั้นก็คือเราไปยืนอยู่ตรงจุดนั้นแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่า มันไม่ใช่ที่ที่เราต้องยืนละ เรามาเล่นเราหันหลังมาหามือใหม่หลายๆคนที่เขาอยากจะ บินได้เหมือนเราดีกว่า ผมทำตรงเนี้ยก็คือ ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขนะกับการที่ผม ได้มาแบ่งปันความรู้ต่างๆเนี่ยให้กับมือใหม่หลายๆคนที่เขากำลัง อยากจะก้าวเข้ามานะครับ ถึงคนคนนั้นพอเก่งแล้ว แล้วก็จากผมไปไม่ได้คุยกับผมผมก็ไม่เสียใจนะ เพราะว่าผมก็ถือว่าผมทำให้เขาได้เกิดความสุขกับการที่เขาได้เข้ามาเล่น เขาไปต่อยอดเล่น 3D หรือว่าไปแข่งขันอะไรก็แล้วแต่ ตรงนั้นผมก็ยินดีกับเขาด้วยนะครับ ส่วนตัวผมเองก็คือ ผมก็อยู่แบบนี้ดีกว่านะครับเหมือนกับว่า เข้าเมืองกรุงนะครับไปหางานทำ อยากหางานทำดีๆเข้าไปในกรุงเทพนะครับ พอได้งานดีๆ ทำแล้วเงินเดือนก็เหลือใช้เหลืออะไรเงี้ยมีเงินเก็บมีอะไร แต่สำหรับผมก็คือผมก็กลับมาบ้านนอกดีกว่า มาอะไรประมาณครับผมเปรียบเทียบให้ฟังนะฮะก็คือพอผมไปถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยผมก็กลับมา เล่นเครื่องบินปีกนะครับเล่นเครื่องบินปีกแต่ผมไม่ค่อยชอบโดรนเท่าไหร่แต่ผมก็ เฉยๆนะแต่ถ้าเล่นก็เล่นได้แต่ใจผมชอบเล่นเครื่องบินปีก แต่ฮอนี่ก็คือผมเริ่มกลับมาอยากจะมาบินฮอปเดินทางมากกว่าที่จะบิน 3D แล้วนะครับแต่ 3D มันก็เป็นบางอารมณ์นะครับสำหรับผมก็คือ ถ้าเกิดผมอยากจะตื่นเต้นเร้าใจ คือสติสัมปชัญญะของผมเนี่ยคือเต็มร้อย นะครับ ผมก็จะอาจจะบินหงายท้องตีลังกาเบาๆนิดๆหน่อยๆนะครับตรงนั้นก็แล้วแต่อารมณ์แต่ถ้าวันไหนผม รู้สึกเวียนหัวมึนๆหรืออะไรอย่างเงี้ยคือผมก็จะ บินแค่ฮอปเดินทางก็พอนะครับไม่หักโหมจนมากเกินไปนะครับเดี๋ยวฮอร่วงพังเพราะว่าฮอลำนึงอ่ะเบสคู่นึงก็400กว่าบาทนะครับ ผมก็เริ่มรู้สึกว่าผมรักฮอผมมากขึ้น <laughs> ไม่อยากให้มันตกนะฮะ ก็ เริ่มแก่แล้วมั้งก็เลยคิดอย่างนี้นะครับแต่สำหรับเด็กวัยรุ่นคนอื่นๆก็ เข้ามาถามผมอย่างเงี้ยฝึกจะ 3D ต้องทำยังไง นะครับผมก็บอกหมดนะฮะฝึกแบบนั้นแบบนี้แบบนี้แบบนั้นก็ไปฝึกกัน นะครับแต่บางคนก็ ความอดทนน้อยนะครับแล้วก็มันบวกด้วยงบประมาณที่น้อยไปด้วยนะครับก็ทำให้พอตกไปครั้งสองครั้งก็เลิก นะครับ แต่สำหรับ มือใหม่ที่กำลังจะก้าวเข้ามา และอยากเล่นนะครับผมแนะนำเป็นฮอตัวนี้เลย นะครับประหยัดถูก ถ้าเราใส่เป็นชุดไฟแบบว่า ถูกๆอะไรเงี้ย ผมไม่อยากแนะนำให้ทำนะ ไม่อยากแนะนำให้ใส่ เพราะว่ามันใส่ไปแล้วแต่มันไม่จบไง สมมุติคุณไปใส่ servo ตัวละ100ผมไม่ขอบอกยี่ห้อนะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ ที่มันคุณภาพเกรดต่ำอะไรเงี้ย ตัวละ100กว่าบาท 200อะไรเงี้ย ซื้อมาใส่ปุ๊บ speed ตัวละ300กว่าบาท 400อย่างเงี้ย ไม่มีโกฟไม่มีอะไรเงี้ย เห็นแกว่า อยากจะบิน แต่ ทำไปแล้วเนี่ย มันบินดีไหม ตรงนั้นก็เราก็ต้องดูด้วยนะครับ ว่า เราทำไปแล้วเราทำจบไหม ถ้าเกิดว่ากัดฟันครั้งเดียว ประกอบครั้งเดียวจบเลยนะครับ กับชุดไฟแบบเทพๆไปเลย ดีๆไปเลย เราจะบิน hop เดินทาง หรือจะบินเป็น 3D ก็ได้หมดนะครับ หลายคนนะเข้าใจผิดนะ ผมจะขอบอกเลย มีหลายคนมาคุยกับผมว่า คุณเอก ผม ประกอบฮอให้ผมลำนึง ผมบินไม่ค่อยเก่งหรอก เอาแบบชุดไฟธรรมดาก็พอ ไม่ต้องเอาแพงมาก เอาชุด combo ประมาณ 7-8 พันนะ อุ้ย ทำไมไม่เอาของดีไปเลยล่ะ ผมก็ถามไง ก็ผมบินแค่ hop เดินทางเอง ผมไม่ได้บิน 3D จริงๆแล้วคิดอย่างเงี้ย คือสำหรับผมนะ ผมมองว่า ก็เหมือนเราไปหัดขับรถนะครับ หรือว่า เราอยากจะได้รถคันหนึ่ง แต่ทีนี้เพื่อนๆน่ะ ไปเอารถเก่าๆมาหัดขับนะครับ เกียร์กระปุกแบบคลัตช์เหยียบติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ เกียร์เข้าได้มั่งไม่ได้บ้างเงี้ย กับการที่เราไปเลือกรถออโต้มาขับเลยอย่างเงี้ย อันไหนมันง่ายกว่ากันครับ ก็เหมือนฮอ ถ้าชุดไฟดีๆนะครับ ชุดไฟดีๆแจ่มๆ มันก็บินดีนะครับ ในเรื่องของ servo เนี่ย มันก็ทำงานเต็มที่ นะครับ ก็คือไม่ผิดไม่เพี้ยนว่างั้นเถอะ พอเวลาที่มันอยู่กลางอากาศเนี่ย servo มันจะมีความแม่นยำ ในเรื่องของการคุม swash plate หรือว่าคุมฮอเนี่ย ทั้งหางทั้งยก pitch ด้วยนะครับ มันก็จะทำให้ฮอเนี่ยบินดี และบวกกับ mechanic ของฮอเนี่ยดีขึ้นไปด้วยนะครับ มันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันโอเค นะครับ แต่นี้เราทำครั้งเดียวก็คือจบเลย เราไม่ต้องว่าพอบินไปสักเดือนนึงเดี๋ยวมาเปลี่ยนยก pitch พอบินอีกเดือนนึงเดี๋ยวมาเปลี่ยน speed อะไรเงี้ย คือสรุปแล้วก็เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับ จะจัดครั้งเดียวไปเลยดีกว่า ผมว่าคุ้มกว่ากันเยอะ นะครับ แล้วก็เราตกมา พวก servo อะไรพวกเนี้ยเราก็ใช้เป็น arm พลาสติกเข้าไป มันก็จะหักจะพัง เราก็เปลี่ยน arm ใหม่จบ นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับ เรามาสายนี้แล้วเนี่ย ยังไงมันก็ต้องเสียตังค์อยู่แล้วนะครับ ถ้า เราคิดว่า เราจะไม่ให้มันตกเลยเนี่ย มันคงเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆเล่นแค่นี้ก็พอแล้ว hop เดินทางก็พอ ถ้าบิน basic ได้แม่นยำหันหัวสี่ทิศแล้วก็ ผมว่า ก็โอเคนะ ก็โอเคนะ ก็จะบินได้นะครับ บินได้ ตรงนี้เดี๋ยววัดก่อนเท่ากันหรือเปล่า เราต้องวัดด้วยนะครับว่าเท่ากันหรือเปล่า อย่างเงี้ยครับ มันมืดนิดนึงนะฮะ ถ้าเท่ากันแล้วเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ในส่วนของการประกอบเนี่ย ก็คือ ผมจะเริ่มประกอบลำตัวก่อนนะครับ แล้วก็ ประกอบบล็อกแบริ่งนะครับ บนล่างแล้วก็ชุด head แล้วก็ ใส่ swash plate อย่างนี้เลยเรียบร้อย แต่นี้ต่อมาเนี่ยก็คือ เราก็เอาสายพานเนี่ยคือคล้องไปกับไอตัว main gear ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าพอใส่ไปเสร็จแล้วก็เอ้ย เราต้องมารื้อออกอีกเพื่อจะใส่สายพานนี้ก็เสียเวลานะครับ ก็คือผมจะประกอบ รวดเดียวก็คือไม่ต้องมาแกะอีกเลยนะครับ X360 เนี่ยลักษณะของ main gear กับตัวรอกสายพานเนี่ย main gear จะอยู่ข้างล่างนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ main gear จะอยู่ข้างล่าง แล้วก็ไอตัว รอกสายพานจะอยู่ข้างบน อะไหล่แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นก็สามารถจะเป็นพลาสติกหมดนะครับ ไม่ได้เป็นอลูนะครับ เป็นอลูแค่ บางจุดนะครับ ขนาดชุด head ยังเป็นพลาสติก แต่ว่าไอ้ตรง center hub นะตรงกลางเนี้ยเป็นอลูนะครับ เฟรมข้างเนี่ยก็เป็นคาร์บอนนะครับ ขาสกีก็เป็นพลาสติก มีน็อตเกลียวปล่อยยึดอยู่ข้างล่างแค่2ตัวนะครับ ถ้ากรณีที่เราตกแรงๆ ขาสกีก็จะหลุดออกจากตัว เพจล่างนะครับ ตรงนี้ อ่ะตอนนี้ผมก็จะใส่ ในส่วนของ ประกับบูมแล้วนะครับ ก็ ต้องใช้เวลาประกอบอีกน่าจะประมาณ อีกชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะ แต่ชุดไฟนี่คือก็ยังไม่ได้ใส่ นะครับ ก็ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็เข้ามาบอกความคืบหน้านะครับ ของฮอลูกค้านะครับ ว่าถึงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ ผมจะคอยอัปเดตอยู่บ่อยๆนะครับ ผมเข้าใจว่าลูกค้าเนี่ยโอนตังมาแล้วเนี่ยก็คือ ก็จะต้องอยากดูว่าผมเนี่ยทำอะไรไปถึงไหนแล้วนะครับ ผมก็ชัดเจนนะฮะ ก็คือเราทำก็เนี่ยก็ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ว่าเราทำอยู่ ลูกค้าจะได้เห็นแล้วก็จะได้อุ่นใจนะฮะ <laughs> นะครับ ทุกลำที่ผมทำลงคลิปหมดนะครับ ไม่มีลำไหนที่ไม่ลง ลงหมดทุกลำ เราชัดเจน ผมเคยไปดู YouTube ช่อง YouTube ช่องหนึ่งที่เขาขายรถนะฮะ เขาก็จับรถแท็กซี่มาขายแหละ ในราคาถูกนะครับ แล้วเขามาทำสีใหม่ เขาก็เอามาขาย ผมก็ดูเขาเรื่อยๆนะ ผมก็เป็นแฟนเพจเขานะ ก็คือ จะทำสีเขาก็ถ่ายมาให้ดู วันไหนเขาเข้าอู่วันไหนเขาก็ถ่ายมาให้ดู วันไหนเอางานเอารถไปส่งลูกค้าเขาก็ถ่ายมาให้ดู นะครับ ให้ดูตลอดเลย ผมว่านะถ้าเกิดว่าเขา แบบคือเพิ่มนิดนึงคือจะอาบน้ำจะอะไรสงสัยถ่ายมาให้ดูด้วยนะ <laughs> ผมล้อเล่นนะครับไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ก็คือเขาจะอัปเดตตลอดนะครับ เอารถไปส่งลูกค้าที่ไหนจังหวัดไหนอะไรยังไง ส่งดูให้ดูตลอด นะครับ ผมว่าเขาน่ารักมากๆเลยนะครับ ชัดเจนดีครับ แล้วก็เรื่องราคาเรื่องอะไรก็ ตรงไปตรงมา สำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็เดี๋ยวขอประกอบตัว X360 ของลูกค้า คุณพีทก่อนนะฮะ แล้วก็ของคุณเปิ้ลก็ เดี๋ยวน่าจะมาในวันพรุ่งนี้ โอนมัดจำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ของคุณออดก็รอวิทยุในวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ของคุณออดจะเสร็จนะฮะ เสร็จ เดี๋ยวผมจะทำการเซตผ่าน ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ใส่เข้าไป แต่ตอนใส่นะครับ เราต้องเอาสายพานร้อยนะครับ เอาสายพานเนี่ยร้อยเข้าไป ในนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปจัดแต่งอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ สายพานร้อยเข้าไป แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาแผ่นเนี่ยใส่เข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันต้องอยู่ข้างบน เอาไว้วางกล่องนะครับ เอาไว้วางกล่องเคบาร์ เข้าร่องละ แต่ตรงนี้มันหลุด เดี๋ยวต้องเอาน็อต มันใช้น็อต 1.5 เกลียวละเอียดนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวต้องยึดไว้ก่อน อ๋อ มันใช้น็อตหนึ่ง มันใช้น็อตเบอร์2 โทษทีนะฮะ เอ้ย 1.5 โทษที <laughs> มันในประกาศขนาดประกอบบ่อยๆก็ยังจะลืมนะฮะ ใช้น็อตเบอร์ 1.5 แต่เป็นเกลียวละเอียดนะครับ ยังไม่ต้องขันแน่นนะครับ ขันแค่ ให้มันพออยู่ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวค่อยขยับแต่ง ปรับสายพานอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่มองหาเฮลิคอปเตอร์นะครับ ประหยัดประหยัด นะครับ อะไรถูกๆก็ X360 เลยนะครับ ไม่ต้อง ลีลา ไม่ต้องคิดมากนะครับ ผมรับประกันเลยนะฮะ ก็บินดีแน่นอนแล้วก็ประหยัด แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ที่มันแบบว่าดีกว่านี้ก็เป็น ใหญ่ๆ บินนิ่งๆ ก็ Devil 505 นะครับ หรือว่าจะเป็น 420 หรือว่า 380 ก็แล้วแต่ตรงนี้ปรึกษากันได้นะครับ ผมบอกตรงผมก็อยากขายนะ แต่ว่าผมขายไปแล้วเนี่ย ผมก็ต้องถามลูกค้าว่า คุณมีงบเท่าไหร่ แล้วคุณต้องการเอาไปบินแบบไหนนะครับ ผมก็จะเป็นคำตอบให้นะครับ ว่าคุณควรจะเล่นฮอแบบไหน นะครับ เนี่ยแหละครับ คือความจริงใจที่ผมมีให้กับ ท่านลูกค้านะครับ ที่อยากจะได้ฮอเล่นสักลำในงบประมาณที่ตัวเอง มีแล้วก็ได้ฮอในตัวเองที่ชอบด้วยนะครับ แล้ว 1.5 ไปไหนอีกตัวหนึ่งอ่ะ อันนี้มันยาวๆนี่ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ มาเนิ่นนานแล้ว 20 กว่านาทีแล้วนะครับ สำหรับ คลิปครั้งนี้นะครับ ถ้าแบบถ่ายจนเสร็จเลยก็เป็นชั่วโมงนะครับ ผมก็ถ่ายแค่ 20 นาทีก็พอ นะครับ เพื่อจะได้อัปเดตว่าในแต่ละวันเนี่ยผมทำอะไรให้เพื่อนๆได้ดูบ้างนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ กับ X360 นะครับ สวัสดีครับ